คงต้องขอขอบคุณทางทีมงานที่แข็งแกร่งของ BSI นะครับในการที่เป็น partner ที่ดีและทำงานร่วมกับ TrueIDC เพื่อที่จะให้เรามีศักยภาพแล้วก็ deliver best practice ในการให้บริการ service ให้กับลูกค้าต่างๆทั่วโลกอย่างดีเยี่ยมครับ TrueIDC ของเราอยู่ในช่วงของการเติบโตอย่างก้าวกระโดด ความคาดหวังของเราก็คือคงต้องการให้ทาง BSI ร่วมทำงานกับเราอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เราสามารถเติบโตและสามารถขยายการให้บริการไปยังลูกค้าต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อๆไปครับ